สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับรายการเกษตรแพนตาโกกับผมหนุ่มหนามคนโกเอแพนตาโกคนเดิมครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปเยี่ยมชมเกษตรแพนตาโกนะครับไปเบิ่งว่าเพิ่นปลูกถั่วฝักยาวนะครับเพิ่นปลูกจังไดมันจะงามนะครับวิธีการให้ปุ๋ยเพิ่นให้จังไดนะครับเดี๋ยวตามผมมาครับไปครับ พ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ต้นบักถั่วคืองามดีแต่พ่อ
ก็ งามอยู่
พ่อปลูกโดนปานใดครับมันจังออกหมาก
2 เดือน
ปลูกจักต้นครับทั้งหมดเลย
ทั้งเบิดนี่2,500มันกำลังสิออก มาเรื่อยเขาเก็บไปเรื่อยจังซี่ล่ะพวกถั่ว
ขายจังไดพ่อ
เขาขายเป็นนับหน่วย100หน่วยก็60 บาท
อู้ถือว่าราคาดีบ่นี่
อยู่ได้ถือว่าดี ตลาดครับพอไปได้ตลาดมันแล่นคักๆนี่มันก็ได้อยู่หน่วยละบาทออกใหม่ๆก็ได้อยู่70ลงมา60 60ก็ถือว่าโอเค
มื้อละจักหน่วยนี่ประมาณ
มื้อละ 1,500 1,600ได้เยอะดอก
ขนาดบ่ทันได้ดกปานใดขนาดบ่ทันได้ออกหลายปานใดนี่หน่วยน้อยมันหลายเดะนี่เห็นบ่พ่อ
แม่น หลายอยู่ ดกอยู่พุ่นหมากน้อยกำลังสิขึ้นมาอีกหมากหลายเลย
อ๋อ ปลูกเวียนเลยบ่ครับพื้นที่หม้องนี้
ปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยเลยคือบ่ให้มันว่างนะ บ่ให้มันขาดช่วงคือพืชหนึ่งลงก็เอาพืชหนึ่งเสริมไปเรื่อยถั่วบักแตงไปจังซี่ละปลูกไปซุอย่างหมุนเวียนไปจังซี่ละพอได้ให้ลูกไปโรงเรียน
ลูกสาวเรียนอยู่ชั้นใดแล้วครับนี่
อยู่มหาลัยแล้ว
โอ้ก็ปลูกผักนี่ล่ะได้ส่งลูกเรียนติ
ก็ปลูกผักจังซี่ละส่งลูกเรียนไปจังซี่ละปลูกผักปลูกบักแตงบักถั่วบักพริกไป คือพืชอยู่นี่หมุนเวียนตลอด บ่ให้ขาด
พ่อปลูกระบบอิหยังนี่น้ำมันนี่
ก็น้ำเขาร่องธรรมดานี่แหละ
อ๋อ
เพราะ
อันนี้บ่แม่นน้ำหยดตินี่
บ่นี่บ่ได้ใส่น้ำหยดเอาน้ำเขาน้ำร่องไว้เลย
แต่ก่อนพ่อปลูกเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราบ่ใส่ปุ๋ยของพ่อใหญ่สำริดนี่มันงามปานนี้บ่พ่อ
บ่ยาวปานนี้ นี่ใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนเข้าไปมาฉีดยามมื้อเช้า ช่วงมันกำลังสิใบมันกำลังสิเปิดกินอาหารนี่ล่ะ
ของ
เอามาฉีดยาวเด้พุ่นบักถั่วบ่แม่นสั้นเด้ เก็บซุมื้อเด้บาบ่ได้คันบาก็หน่วยใหญ่เลย
อ๋อมันเฒ่าบ่ครับ
อวบ มันอวบมันเขาก็บ่เอาหน่วยมันอวบ แม่ค้าหน่วยตึงๆเต็มๆ
นี่เห็นงามๆจังซี่นี่พ่อฉีดปุ๋ยแพนตาโกจักเที่ยครับนี่
อันนี้ฉีดไป 3-4 รอบแล้ว
อ๋อคือเริ่มแต่น้อยๆมาเลยติ
แม่นฉีดแต่น้อยๆแต่ มันได้ใบที่2ที่1ที่2นี่ล่ะเฮาก็ฉีดอ้อย บาดนี้มันใหญ่มากเฮาก็เพิ่มปริมาณตัวยาเข้าไปนำเรื่อยๆจังซี่นะ
ถือว่าได้ดีบ่พ่อถ้าใส่ปุ๋ยแพนตาโกมานี่
ได้ดีผลผลิตก็ได้หลาย น้ำหนักก็ดี หน่วยมันก็ตึงก็เต็มดี แต่ว่าสมบูรณ์
ใช้เวลาเก็บโดนปานใดพ่อต่อมื้อนี่ที่พ่อเก็บอยู่นี่
โอ้ ตัวนี้ก็บ่ายพุ้นแล้ว ไปแล้วก็ไปแพ็คไปคัดอีก
ดกหลายก็บ่ดี
ดกหลายก็บ่ดี เก็บมาหั้นแล้ว <laughs> มันดกเกินไปโพด
เออ
บ่แม่นหยังดอก พุ้น มึงแน่หมากมัน คักอีหลีเด้ หมากถั่วแม่จั่งใดค่อยดกให้ เอาไปใส่เด้อพี่น้องเอ้ย เก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้ว
บักถั่วนี่มันเก็บได้โดนบ่พ่อ
โดน ถั่วนี่ ปลูกเทื่อเดียวปลูกคุ้มค่าเลย ว่าแต่เฮาให้น้ำให้ปุ๋ยไปเรื่อย ฉีดยารักษาบ้ง สิเก็บไปเรื่อยเลย เก็บเป็น 2 เดือน 3 เดือนพุ้นแล้ว ว่าแต่เฮารักษาต้นมันได้ แข็งแรงดี
อันนี้ก็อีกเสียงหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ใช้จริงนะครับ ปุ๋ยแพนต้าโกรว์พ่อใหญ่สำริดนะครับ พ่อลาวปลูกบักถั่วนะครับ ดกคือยังเห็นนี่แหละครับ พ่อลาวเก็บ ดกหลายก็ขี้คร้าน <laughs> เก็บมามื้อก็บ่แล้วว่าซั่นพ่อว่า ดกหลายก็ขี้คร้านเก็บว่าซั่น
ปุ๋ยแพนต้าโกรว์ของพ่อใหญ่สำริดดีอีหลี สุดยอด ดกกะดก น้ำหนักกะดี หน่วยกะใหญ่
ก็หมดเวลาแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อฮู้นะครับ ที่ให้ความรู้ของเฮานะครับ ผมก็เช่นเคยครับ เอาแพนต้าโกรว์พ่อใหญ่สำริดมาฝากให้พ่ออีกคือเก่า ให้พ่อได้ไปสร้างผลผลิต ให้ได้ผลผลิตหลายๆ มีรายได้หลายๆ นะครับ เอาครับพ่อ ขอบคุณครับ มื้อนี้ผมกับพ่อฮู้ลาไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ